สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการออกกำลังกายนะครับในยามเย็นนะตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าแล้วต้องรีบถ่ายนะเพราะว่ามันมีไม่มีแสงแล้วยังไงล่ะว้าไปเลยโอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะที่ออกกำลังกายของผมนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปตั้งกล้องกันนะเราดูว่าเรามีท่าอะไรกันบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับ yes sir มาในแฮกคันนะอย่างแรกเลยนะคุณที่ทุกคนต้องทำก่อนเลยนะครับอย่างแรกเลยคือการ warm up นั่นเองการ warm up เนี่ย warm up ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปปฏิหารที่ดูนะครับว่าจะไปอะไรอะไรว่าจะเป็นยังไงกันดูนะครับตอนแรกเป็นการ warm กันนะครับดู นั่นเลยครับต่อไปเลยแรกนะครับที่เราจะเล่นกันก็คือเป็นอีตัวนี้นะครับผมนี่เป็นอีตัวนี้นะครับผมผมจะสาธิตวิธีการเล่นให้ดูนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมมือ เราต้องใช้สองมือนะครับผมในการดันอีตรงนี้ขึ้นไปนะครับ อย่างที่สองนะครับมือมาแล้วนะครับขาต้องมาด้วยนะครับดู อุปกรณ์ที่สองนะครับเราจะใช้คือเป็นที่วิ่งซัตโตโน่นะเออตัวนี้น่าราคาแพงมากเลยนะแถวแถวตามแถวบ้านอะราคาแพงมากเลยนะซัตโตโน่เนี่ยเออผมจะสอนวิธีการเล่นที่ถูกต้องนะครับเล่นยังไง
One.
นี่นะครับวิธีการเล่นที่ถูกต้องนะน้องๆอย่าทำตามนะครับผมมันเป็นเทคนิคเฉพาะตัวนะครับแบบเฉพาะบุคคลเลยที่สามารถทำได้นะครับ เออ ปั่นอย่างเดียวไม่ได้นะครับปั่นอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องมีเอฟเฟกต์ด้วยอ้าวต้องมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมดูโอ้ โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหปั่นอย่างเดียวไม่ได้นะครับเสียงอย่างเดียวไม่ได้หน้าต้องมาด้วยนะครับหน้าต้องมานะหน้าต้องเป็นยังไง โอ้ โอ้ โอ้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  โอเคครับไปเครื่องเล่นต่อไปกันเลยครับต่อไปผมจะพามาดูเครื่องเล่นต่อไปนะครับว่าเป็นอะไรจะเป็นอีกเครื่องนี้นะครับผมเครื่องเล่นในตัวนี้นะครับผมจะสาธิตวิธีการเล่นให้ดูนะครับอย่างแรกเลยวิธีการเล่นก็ง่ายๆมากเลยครับไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะไอเครื่องเล่นต่อไปเนี้ย let's go ทีแรกอย่างแรกเลยนะครับที่เราต้องรู้ก่อนเลยมันจะมีที่นั่งอยู่ใช่ไหมครับอย่างแรกเอาตูดเข้าไปก่อนครับมือจับข้างบน นี่ครับผมอย่างนี้นะก็หมุนครับ โอ้ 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 shit ต่อไปนะก็คือก็จะคือเป็นที่ที่ให้เรานั่งพักนะเป็นที่ให้เราไกวเปเล่นนะครับมันเป็นเปอย่างชนิดพิเศษนะครับเป็นปุ่มสีแดงๆนะครับสามารถช่วยนวดกระชับตูดได้นะครับวิธีการนั่งก็จะไปสาธิตกันดูเลยครับว่ามันเป็นยังไงการนั่งก็อย่างแรกนะครับวางตูดลงไปครับชึบเอามือจับข้างบนครับจับบนเหล็กก็โยกเหมือนชิงช้าเลยนะการเล่นง่ายมาก นี่นะครับผมออกกำลังกายเสร็จแล้วเราก็จะมานั่งแถวริมแม่น้ำนะครับดูนะบรรยากาศโอ้ยชื่อบรรยากาศดีมากเลยนะนี่แม่น้ำลำคลองแสนหอมหวานนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับทุกคนตอนนี้ผมเหมือนนอนอยู่ในองศาที่แบบ สามสิบ สี่สิบอะติดลบ ห้าสิบ เลยนะแรงลมก็ประมาณ ห้า องศาเซลเซียสอะประมาณ เก้าสิบ ตัดฉากกับสามเหลี่ยมมุมฉากนะที่ผมเคยศึกษามาเนี่ยในจักรวาลของเรานะครับมันจะมีลมแรงรับดึงดูดหลุมดำอยู่นะหลุมดำเป็นประเภทที่ สี่สิบห้า นะครับผมจากปลายเท้าถึงส้นเท้าเนี่ยประมาณ ห้า แรงองศาแรงลมประมาณสีเขียวอะมันจะเป็นแบบธรรมชาติที่แบบใบสีเขียวอะครับผมลำน้ำนี่แบบจะเป็นสีเหลืองเลยนะครับมีสัตว์นานาพันธุ์มากมายเลยนะเออแต่ที่เรานั่งอยู่เนี่ยมันจะเป็นแบบคอนกรีตเลยนะครับมันจะเป็นรสชาติแบบคอนกรีตเลยเออเป็นสัญญาณส่งเสียงว่าคอนกรีตนะ วันนี้ก็ได้รู้แล้วครับผมไอการออกกำลังกายมันดีต่อสุขภาพแค่ไหนนะครับทุกคนนะก็พิจารณาดีๆนะครับแล้วก็ไปดูในตัวอย่างได้นะแต่ผมจะไม่แนะนำนะครับว่าท่าที่ผมทำมันดีหรือไม่ดีนะครับให้ทุกคนมาตัดสินเอาเองนะท่ามันดีหรือไม่ดีนะครับผมต่อไปนี้ผมก็จะพาทุกคนนะก็ไม่มีอะไรมากแล้วหลังจากเนี้ยผมก็จะพากลับบ้านแล้วนะเพราะผมซื้อสิ่งมหัศจรรย์ของโลกไว้นะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยหลังบรรยากาศหลังที่ผมจากออกกำลังกายเสร็จแล้วก็จะมีนี่ครับธรรมชาติมากมายเลยนะร่มเย็นชุ่มชื่นมากเลยแล้วก็เหมือนแบบอยู่แบบกลางชายหาดกลางทะเลเลยนะครับแล้วก็มีต้นมะพร้าวด้วยนะเหมือนอยู่กลางทะเลเลยนะดูนี่ นี่นะครับมีต้นไม้ด้วยต้นไม้ด้วยเหมือนอยู่ริมชายหาดเลยนะครับนี่นะครับผมก็เดินมาถึงแล้วนะครับผมสิ่งของที่ผมซื้อไว้นะครับเป็นไดโนเสาร์เสียบไม้ไดโนเสาร์เสียบไม้ที่ผมสั่งไว้ ครับผมอุปสรรคต่อไปก็คือนี่นะครับผมนี่นะครับยิงกันเป็นแก๊งเลยนะผมต้องเงียบก่อนนะเสียงดังไม่ได้อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยตัวข้างหลังอ่ะอย่าหันมานะเว้ย ไม่สู้นะเว้ยชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
หมูหยองครับ
หมูหยองครับโอ้โหอันนี้น้องชื่ออะไรครับ
วิน
นินนะนี่น้องอะไรครับอันนี้คืออันนี้แก๊งของผมนะครับผมอันนี้ชื่ออะไรครับผม
กาย
กายครับโอ้โหนี่นะครับน้องๆทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
เล่นลูกบอลเล่นลูกบอล
เออเล่นลูกบอล เออนี่
บอลเล่นลูกบอล
นะอะไรนะ
ทำท่าเตะบอลให้ดู
อ่าทำท่าเตะบอลให้ดู ชีสอันนี้ชื่ออะไรนะอันนี้ชื่ออะไรนะ
กาย
ทรายนะครับผม
กาย
กายเอากาย
เยโดโด
โคตรเท่เนาะเนี่ยเนี่ยนะน้องโอ้โหดูดิโอ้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 เช่เออเช่
ผมไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไอ้สอนไอ้สอนพี่ไหมสอนพี่บ้างสอนพี่บ้างสอนพี่บ้างนี่สอนพี่บ้างทำไงนะทำไงนะ ยังไม่ได้ว่ะ
ไม่เอาเลย
อ่ะอาจารย์อาจารย์มาสอนคนดูหน่อยดิ โอ้โห อาจารย์มาสอนคนดูหน่อยดิ
เฮ้ย
นี่นะ
ออก